สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็ทางช่องเซียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ก็สิได้มาขอตัวเลขกับเซียนนอนนาล่ะครับ ครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ วันศุกร์ที่ 31 ครับ ครับ งวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ของเพิ่นก็มางามอยู่ครับ งามทุกงวดครับ เก่งทุกงวด เด่นทุกงวดล่ะครับ แต่ว่างวดเบิ่งหั้นก็ถือว่าผิดพลาดไปจักหน่อยเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ ครับ ก็ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ถึงฤดูการทำนาแล้วครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆ จากช่องเซียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็เอามาต้อนมาฝาก FC สู่ผู้สู่คนล่ะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ ขอปู่ตาผ้าขาวพร้อมแล้วครับ ครับ มื้อนี้โชคๆ หมานๆ เด้อปู่เด้อ ขอเลขลาวนำแน่ครับ ก็ได้โปรดได้ผายลูกหลานไปนำครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อ ครับ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วของเซียนนอนนาครับ ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 29 แล้วครับ วันพุธเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้วันศุกร์ครับ มื้อนี้วันศุกร์เพิ่นก็ได้ให้มาแล้วครับ ตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนางวดที่แล้วครับ เพิ่นรูดไปที่ 6 ครับ 6 กับ 7 เนาะครับเนาะ กลมเด่นก็ 6 ของเพิ่นครับ สำหรับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็เลขจับคู่นะครับเด้อ สี่ตัวของเพิ่นก็ให้มา 2620 ครับ เลขที่ออกก็ 19 เนาะครับเนาะ 19 ครับ 54 ครับ 19 กับ 54 เหรอครับ ครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 66 กับ 77 แหละครับ ครับ เพิ่นให้มาทั้งหมดก็หกคู่คือเก่าล่ะครับ 72 70 71 67 8 86 69 ล่ะครับ มันเป็น 19 เนาะครับเนาะ ครับ ก็หลุดไปครับ ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับ สำหรับการคำนวณเนาะครับเนาะ มีเข้ามีหลุดครับ เพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัย FC แน่ครับ ท่านเพิ่นก็คำนวณมา เพิ่นก็คำนวณมาเต็มที่แหละครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับผู้มักแหละครับ ผู้ขัดก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ พิจารณาเบิ่งครับ ทาง FC ก็พิจารณาเบิ่งครับ อันใดก็ผู้ละบาท 2 บาทก็บ่เป็นหยัง ก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนครับ ทีนี้ สำหรับตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นของ ของเซียนนอนนาเหรอครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีครับ ผู้ใดมักก็จั่งจัดเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงคือว่าล่ะเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ คือสิบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็คำนวณเต็มที่ของเพิ่นก็ได้ มันก็หลุดก็พลาดมา ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ ครับ ชุดนี้เพิ่นว่า หาหม่องหลุดยากครับ หาหม่องรั่วยาก ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ วันที่ 31 มิถุนาเนาะครับเนาะ มิถุนายนครับ ของ 67 แล้วครับ ผู้ใดชื่นชอบในลาวพัฒนาก็จั่งจัดเด้อครับเด้อ ครับ เอา สำหรับชุดนี้ เซียนนอนนาเพิ่นรูดไปที่ 4 กับ 2 นะครับเด้อ ครับ 4 กับ 2 4 และ 2 ครับ สำหรับเลขสี่ตัวของเพิ่นจับคู่มา เพิ่นให้มา 4329 ครับ เลขสี่ตัวนะครับเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ 4329 ครับ งวดที่แล้วมันออก 4 นะ 4519 ครับ เอา จ่อๆ กันนี่เพิ่นว่า ครับ สำหรับจับคู่ เลขจับคู่เพิ่นจับคู่มาหกคู่ครับ เลขจับคู่ครับ จับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อครับ เพิ่นให้ไป 24 25 29 ครับ 24 24 25 แล้วก็ 29 ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ แล้วก็ 29 ครับ สำหรับ 4 ครับ เพิ่นจับมาไป จับไปที่ 41 41 45 48 ครับ ตัวสุดท้าย 48 สำหรับ 4 เพิ่นเด้อครับเด้อครับ 48 สามตัวเพิ่นให้มาเบิ้ลตัวนี้ครับ ครับ สำหรับเลขเบิ้ลเพิ่นบ่มามื้อนี้ งวดนี้เลขเบิ้ลบ่มีครับ เพิ่นเอาตัวนี้มาเบิ้ลเลยเนาะครับเนาะ เอาเบิ้ลไปให้เพิ่นเลยครับ 4 2 2 สามตัวนะครับเด้อ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 499 ครับ เอาตัวนี้ละ เพิ่นว่าครับ งามเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขก็งามอยู่ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่น เพิ่นกลมไปที่เซียนนอนนา งวดวันที่ 31 ครับ มื้อนี้แหละครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับ กลมไปที่ 4 ครับ เด่น 4 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ตัวข้างหน้าเพิ่นมากลมให้เด่นพร้อมครับ 42 ครับ เพิ่นกลมไป 42 42 กับ 29 ครับ 42 กับ 29 ครับ 422 ครับ สำหรับตัวเด่นของเพิ่น 422 อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เซียนนอนนาล่ะครับ ครับ เอาไปโชคไปหมาน ไปร่ำไปรวยครับ เซียนนอนนาบวกกับปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ เพิ่นไปขอเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาล่ะครับ งวดประจำวันที่ 31 ล่ะครับ เป็นวันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับ รูดไปที่ 4 กับ 2 ล่ะครับ กลมเด่นกับ 4 ล่ะครับ เลขวินเลขจับคู่ของเพิ่นครับ 4329 ครับ เอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ เอา 2 ไปจับก็ได้ เอา 9 ไปจับก็ได้ครับ เอา 9 ไปจับ เอา 3 ไปจับก็ได้ครับ จับได้หมดครับ อยู่หั่นครับ บ่ผิดหยังครับ บ่ผิดผู้ใดครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ครับ จับคู่มาให้ก็ 42 ล่ะครับ เพิ่นกลุ่มเด่นเนาะครับเนาะ 29 41 45 48 ครับ เต็มๆ เพิ่นว่างวดนี้ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ